สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับผม คลิปนี้มาพ้อกับผมนะครับ เซลล์รักนะครับ ผมสิพามาเบิ่งนี่ครับ รถคีบนะครับ L5018SP นะครับผม โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับ 2 คันนี้เท่านั้นนะครับผม สำหรับ 2 คันนี้เท่านั้น โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ฟรีดาวน์พี่น้อง สำหรับลูกค้าที่ว่าเอาไปคีบอ้อยนะครับ เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับผม ฟรีดาวน์ จัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ พร้อมคีบอ้อยนะครับผม หรือว่าอยากได้รถบวกคีบอ้อย แล้วก็บวกผานบวกโรตารี่เพิ่มเติมเข้ามาก็ได้คือกันนะครับผม เพราะว่าชุดคีบเนี่ยสามารถถอดตั้งไว้นะครับ แล้วก็ไถนาได้พร้อมนะครับ สะดวกสบายนะครับผม สามารถถอดออกตั้งไว้ก็ได้นะครับเด้อ เอาไปเบิ่งใกล้ๆ ไปเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆ กันเลยพี่น้อง ไป มาครับ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องนะครับ ตอนนี้มีสองคันนะครับผม สองคัน โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะครับผม พร้อมคีบอ้อยนะครับ คีบอ้อยกับฟรีดาวน์นะครับเด้อ นะครับ หรือว่าอยากได้อุปกรณ์เพิ่มนะครับ บ่ว่าจะเป็นผานโรตารี่นะครับผม ตัวนี้ฟรีดาวน์นะครับ สมมุติฟรีดาวน์นะครับ เฉพาะคีบอ้อยนะครับผม แล้วก็ตัวรถนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดนะครับ 922,500 บาทนะครับผม สองคันนี้เท่านั้นนะครับ 922,500 นะครับ ส่วนลด 50,000 พิเศษพิเศษไปเลยนะครับผม หรือว่าฟรีดาวน์นะครับผมเนาะ ผ่อนเป็นรายปี บ่มีงวดน้อยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ว่าเอาไปคีบอ้อยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ว่าเอาไปคีบอ้อย ผ่อนรายปีไม่มีงวดย่อยนะครับ ปีละ 191,950 บาทนะครับ ผ่อน 8 ปีนะครับผม เนี่ยสำหรับสองคันนี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด เบิดเขต 30 เมษายนนี้นะครับ พร้อมลุ้นรางวัล พร้อมลุ้นรับรางวัลนะครับ สูงสุดถึง 200,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพียงท่านจองรถวันนี้นะครับ จะได้ส่วนลดเพิ่มทันที 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ลุ้นรางวัลสูงสุดถึง 200,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรหาเซลล์รักได้ เบอร์โทรศัพท์ 061-073-8681 นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ